อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับผม สาม ดี ด้วยนะครับผมต้องพูดว่า สาม ดี ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็น สาม ดี นั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันทำไมนะครับผมผมไม่ได้ค่อยทำคลิปของเกมนี้เท่าไหร่นะครับผมวันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามานะฮะในตู้สุ่มที่เราเพิ่งเล่นกันนั่นเองนะครับผมผมเพิ่งจะโหลดได้มาเล่นไม่ไม่นานมานี้นะครับผมถ้าแบบว่าเล่นแบบจริงๆจังๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็คือตัวละครเซอร์หลงนะครับผมที่มีให้สุ่มกันนั่นเองนะฮะนี่เลยครับผมเป็นตัวละครสายพิษนะครับผม เอส เอส อาร์ นะครับผมเพิ่งเข้ามาตัวล่าสุดของเซิร์ฟนี้นะครับผมและตัวละครตัวนี้นะครับผมก็เห็นเขาบอกว่าเก่งมากๆนะครับผมแบบว่าเป็นตัวสถานะพิษที่แบบว่าเล่น พี วี พี เก่งมากๆนะครับผมเราขอไปดู gameplay กันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าหน้าตา skill ต่างๆของเขานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมันเก่งจริง ๆ หรือเปล่านะฮะ โอเคนี่นะครับผมหน้าตาของตัวละครนะครับผมก็ไม่ใช่ตัวนี้สิต้องรอก่อนนะครับผมแป๊บนึง ก็นี่เลยผมตัวละครนะครับผมนี่นะครับมันจะเป็นการจับตายหนึ่งตัวละครนะครับเมื่อเริ่มเกมเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรเนี่ยโหดมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะมี skill buff ตัวเองด้วยนะครับผมเป็นการ buff นะฮะถ้ามีใครอยากรู้เรื่อง skill แบบเจาะลึกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปให้ละกันเนาะ ก็เหมือนแบบว่าเริ่มเกมมาแล้วตัวละครเซอร์หลงนะครับจะทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นปะ และสามารถทำ damage ด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูซิ damage จะเป็นยังไงครับปึ๊บหู damage แรงมากนะครับผม damage ถือว่าแรงอยู่นะครับผมน่าจะเป็นแบบว่าตัวละครเก่งมากๆนะครับผมในด้าน พี วี พี นะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับถ้าใครอยากผมแปล skill ตัวละครเซอร์หลงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้กันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ แต่วันนี้นะครับผมเราขอมาสุ่มกันก่อนนะครับผมซึ่งเราน่าจะสุ่มประมาณ เก้าสิบ ครั้งนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าข้างล่างเนี้ยมันคือการันตีตัว เอส เอส อาร์ หรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งเราเพิ่งโหลดมาเล่นไงใช่ไหมล่ะเออผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันการันตีหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าการันตีจริงๆนะครับผมก็ผมน่าจะได้ตัว เอส เอส อาร์ นะครับผมสามตัวละครเลยก็ว่าได้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะซึ่งเราก็ขอเซอร์หลงละกันเนาะเพื่อมารีวิวให้ทุกคนดูละกันนะครับถ้าใครอยากเห็นคลิปนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้กันเยอะๆละกันเนาะโอเคเราก็จะมาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับผม rate drop ตัวละครนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครนะครับผมของเกมถังซาน สาม ดี นะครับผมประมาณนี้เลยนะกันเนาะและแถมเกมนี้นะครับผมมีท่าผสานด้วยนะครับผมเท่มากๆเลยนะครับผมก็สำหรับผมนะครับก็อยากได้แค่ตัวละครที่มันได้ใช้งานนะครับผมผมไม่รู้หรอกว่าตัวละครอะไรมันเก่งบ้างนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เล่นมากมายนะครับผมแต่ผมขอตัวละครตู่กูโปแล้วกันนะฮะและผมน่าจะเล่นเกมนี้เป็นหลักแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีคลิปลงบ่อยๆแน่นอนนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะเพราะว่าเราจะกลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วนั่นเองซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับตัวละครที่เราอยากได้ที่สุดน่าจะเป็นตู่กูป๋อนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นไอ้นี่ละกันเนาะขอเป็นหมาป่าลมละกันนะครับเห็นเขาบอกว่าโหดกันนะฮะ แล้วก็ตัว sup ต่างๆนะครับผมพวกลงหลงออสการ์อะไรเอามาเถอะครับผมรวมถึงไอตัวนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยไอตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ถังเฮ้าก็ได้ครับผมมันเก่งทุกตัวเกมเนี้ยโอเคไม่มีอะไรมากครับผมก็สุ่มไปเลยครับผมครั้งแรกนะครับตัวละครเกมนี้เก่งทุกตัวครับผมอยู่ที่ว่าดาวจะได้ประมาณเท่าไหร่นั่นแหละครับผมอย่างเช่นไอตัว ถังเฮ้านะครับผมก็ต้องเก่งตอนมันสามดาวนะผมจะฟาดแบบแรงหักขี้หักในแน่นอนโอเคกดสุ่มกันไปเลยปั๊บโอ้โห รอบแรกนะครับผมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมตามภาพเลยนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันเนาะก็ได้ S เอส อาร์ มาสองตัวละครนะครับผมโอ้โหได้อาจารย์ใหญ่มานะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมเท่าแก่นะฮะโอเค รอบที่สองครับผมจัดไป สุ่มไปกันต่อเลยครับผมเปิดไปเซอร์หลงขอมาเถอะขอมาหาพ่อเถอะลูกอยากได้มารีวิวครับผมอยากได้มารีวิวโอเค ต้องการันตีกันเลยใช่ไหมดูทรงแล้วดูทรงแล้วการันตีเลยใช่ไหมโอเคครับผมได้ตัว เอส อาร์ มาอีกรอบนะฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ เอส อาร์ เลยหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะเป็นการเพิ่ม rate ก็ไม่รู้นะถึงประมาณเก้าสิบครั้งเลยก็ว่าได้นะครับผมและหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะได้ไปกระดูกวิญญาณไปนั่นเองนะครับผมครั้งที่สองร้อยสามสิบนะครับก็จะได้เลือกตัวละครนะครับน่าจะได้เลือกเลยนะทุกคนนะแต่ละสายเลยก็ว่าได้นะครับผมโคตรดีนี่ครับผมสามารถเลือกได้ทุกสายเลยนะครับผมประมาณนี้เลย รอบที่สามก็ไปกันต่อเลยครับผมไม่รอรีอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็รู้สึกพูดมากกันไปแล้วคลิปนี้ ไปใช้พลังงานไปก่อนครับผมเคนเคน ออกมาเป็นตัวละครที่เรารักเถอะออกมา เอ็น อาร์ ขอได้ใช้ครับผมเปี้ยงโอเคไม่มาครับผม ดูจากสภาพแล้ว ดูจากสภาพแล้วก็นิ่งฝืงจือนะครับผมโอ้โหอาจารย์นิ่งมาก่อนเลยละกันนะฮะเราได้มาแล้วครับผมสามสิบนะฮะกดซิคืออะไรเอ่ย คืออะไรหรือว่าต้องไปสุ่มอีกทีนึงหรือยังไง อาจจะเป็นการสุ่มอีกทีนึงนะกันนะทุกคนนะหรือว่าเลือกได้วะเนี่ยเดี๋ยวค่อยตอนจบคลิปละกันนะครับผมเดี๋ยวรอจบคลิปเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะได้ตัวละครอะไรนะฮะต่อไปครับผมครั้งที่สี่นะครับตอนนี้ใกล้จะเต็มหลอดแล้วครับผมจะการันตีเลยหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยฮะ จะการันตีเลยหรือเปล่าไปกันต่อครับผมชาร์จพลังขึ้นเต่ากันไปต่อ ขอเถอะขอ เอส อาร์ บ้างเถอะลูกอยากการันตีอีกรอบเลยไม่ไหวแล้วสุ่มเพียการันตีตลอดโอเค มันล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ my god ทุกคนได้ตัว sup มาผมสำหรับ เอส อาร์ นะฮะ โอเคครับสี่สิบแล้วครับโอ้ รู้สึกไม่โล่งใจเลยครับผมหายใจไม่ทั่วท้องมากๆเลยครับผม กดไปเลยห้าสิบแล้ว เอส เอส อาร์ ไม่มาเลยครับผม มาหน่อยลูกหรือมันเป็นปกติของเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยฮะ เอส เอส อาร์ เถอะขอร้อง ขอตัวละครอะไรก็ได้ตอนนี้แหละเออขอตัวละครได้ใช้เถอะขอได้ใช้ครับผม โอเคเฮ้ยอย่าบอกว่าตัวเดิม อย่าบอกว่าตัวเดิมครับเรียบร้อยตัวละครในนั้นที่จะได้มาก็ได้ตัวเดิมไปเลยสิครับ ตัวละครตัวนี้ก็เก่งนะทุกคนนะถ้าอัพดาวโหดนะครับผมมันต่อยถี่มากๆนะทุกคนนะแต่ส่วนตัวมันไม่ใช่ตัวอวยผมเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ค่อยแบบอยากได้เท่าไหร่นะครับผมไป สุ่มกันต่อครับผมรอบที่หกสิบนะฮะโอ้โห ไปกันต่อแบบไม่หยุดยั้งกันเลยครับผม หยอ ใช้พลังงานไปต่อครับผม เซอร์หลงมาหาพ่อเธอลูกไป เบ่งรอบนึงโอ้โหถ้า เอส เอส อาร์ ออกมาสักตัวนี่จะเป็นอะไรที่ดีใจมากๆนะเว้ยตอนเนี้ย โอเคครับผมได้ เอส อาร์ มาสามตัวนะครับผมก็กดข้ามๆไปก่อนนะฮะถ้า เอส อาร์ จริงๆก็ขอตัวละครได้ใช้แล้วกันนะขอพวกแบบนิ่งฝึงจือเยอะแล้วกันเนาะ ไปสุ่มกันต่อครับผม รอบที่เจ็ดสิบนะฮะ ชาร์จพลังขึ้นต่อกันอีกรอบหนึ่งชาร์จพลังไปขอ เอส เอส อาร์ อีกสักตัวจะได้หรือเปล่าลูก ขอได้ใช้ไปปึ๊บโอ้โห อย่าหวัง เอส เอส อาร์ เลยครับผมตัว เอส อาร์ ยังไม่ออกเลยครับผม โอ้ my god เกม ถามจริงเถอะนะ โอ้ ผมไปไม่ถูกกันตอนนี้ผมไปไม่เป็นแล้วทุกคนเลย ไปจะมาก็มาไม่มาก็ไม่มาแล้วผมเบื่อแล้วเนี่ยบ้าบอโอเคมาเนี่ยต้องให้ประชดไงเกมขอเถอะขอได้ใช้ครับผมโอเค ดูจากรูปนะครับน่าจะเป็นตัวละครจูจูชิงนะทุกคนนะเป็นตัวลดเกาะที่ดีเหมือนกันนะครับตัวละครตัวนี้นะ
我将是你最锋利的刀刃。
ก็น่าจะได้ใช้อยู่นะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมไปปั้นกันแน่นอนครับผมตัวละครตัวนี้ต่อไปนะผมครั้งที่เก้าสิบครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าออกมาก็เป็นบุญของเรานะครับผมถ้าไม่มาก็คือเรื่องปกติของเกมนี้โอเคประมาณนี้เลยครับผมไปสุ่มกันต่อรอบสุดท้ายผมครั้งที่เก้าสิบนะครับผม ชาร์จพลังขึ้นเต่าหมุนเป็นรอบตัวแล้วก็เปล่งพลังออกมาเป็น เอส เอส อาร์ ปักเรียบร้อย อาล้วนอีกแล้ว ทุกคนก็ดูเอาละกันนะฮะ ผมแบบงงกับเกมนี้มากๆนะฮะเขาเกลียดผมหรือเปล่าในเกมเนี้ยไอเกมเกมเนี้ย ดูจากทรงนะครับโอเคทุกคน เราได้มาสามใบกันเลยนะ เรามาสุ่มกันดีกว่าผมว่าเราจะได้ตัวละครอะไรนะครับผมก็ขอเซอร์หลงมารีวิวหน่อยละกันนะครับผมไป เปิดมาเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าโอเค ตัวละครตัวนี้นะครับผมสำหรับผมก็เฉยๆอยู่แล้วนะครับก็ข้ามๆมันไป เอส เอส อาร์ นะครับผมเป็นตัวละครผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนต้องขอโทษด้วยละกันเนาะเพราะว่ามันเคยมาอยู่นะครับผมที่มันชอบเออถังซานหรือเปล่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะมาครับทุกคน สุ่มกันต่อ เซอร์หลงออกมาเถอะขอร้องโอเค แม่งไม่มาอีกแล้วครับท่าน โอเคครับผมก็เมินๆไปครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะโอเค โอ้โห ถามจริงๆเถอะนะลูก ถามจริงๆเถอะนะลูกนะ สุ่มไปให้หมดก่อนเลยละกันเนาะดูจากทรงและตัวละครใบสุดท้ายแล้วครับทุกคน ใบสุดท้ายแล้ว ขอเถอะ ขอเถอะได้หรือเปล่าเซอร์หลง ขอแค่นั้นพอและก็กดใบสุดท้ายไปเลยครับผมว่าจะได้ตัวละครอะไรออกมาเป็นมังกรฟ้าโอ้ my god โอ้โห
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ทุกคนก็ดูเอาละกันนะครับว่าเก้าสิบใบนะครับผม เกลือแค่ไหนนะฮะโอ้โห ไม่ตรงเรทแม้แต่น้อยเลยครับทุกคน โอ้โหเจ็บใจมากๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับที่ทำเราเจ็บแสบมากๆนะทุกคนนะ โอเคทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีเพียงสั้นๆนั่นแหละครับผมมาสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะทุกคนนะถ้าใครอยากผมทำเกมนี้ต่อนะครับก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันนะครับว่าอยากเห็นอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมผมก็มาจัดกันให้แน่นอนนะฮะ คลิปวิดีโอนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.